ที่สภาพนะลูกจีผมเนี่ยโดนทัตสึมากิเนี่ยคือยกขึ้นไปใช่ไหมล่ะแล้วโดนยกหินรอบๆเนี่ยพุ่งใส่ทุกคนปุ๊บโต้มเลยไงโอเคทุกคนคือวันนี้เนี่ยคุณทำการมาใช้กล่องเลือกเศษ SSR เนี่ยจำนวน349 อันเนี่ยในการทำให้ทัตสึมากิร่าง2เนี่ยขึ้น6ดาวทุกคนก็ผมบอกเลยนะว่าเผลอๆเนี่ยอาจจะถึง7ดาวได้นะเพราะผมไม่แน่ใจว่าเศษ349 อันเนี่ยคือมันจะพอขึ้น7ดาวหรือเปล่านะก็คลิปที่แล้วเนี่ยเราได้ทำการใช้ตั๋วแดงเนี่ยให้ครบ220ใบนะคนหรือก็คือใช้ตั๋วแดงสุ่มนั่นแหละนะหลังจากที่เราได้ทำการใช้ครบเนี่ยเราก็สามารถเลือกอาวุธ3ดาวของทัตสึมากิร่าง SR ได้นะคนถือว่าแจ่มแมวเลยไงผมก็ทำการเอาอาวุธ3ดาวเรียบร้อยนะผมบอกเลยว่าไม่พลาดแน่นอนโอเคมาทำการไปเลือกเศษ SR ดีกว่านะคนมาคือ6ดาวแล้วกันมาคนตอนนี้เรามีเศษธรรมดาคือ18เศษนะถ้าตามที่ผมคำนวณนะ1ช่องเนี่ยคือมันใช้30ใช่ไหมล่ะ30คูณ3เท่ากับ90นะคน90บวก18เท่ากับ108โอเคประมาณนี้นะคนมา
Okay. Okay.
เลือกก่อนเลยนะคน108เศษนะมาเลย100อันถ้าเกิดว่าเผลอกดเลือกปีศาจนี่คือจบไปนะผมบอกเลย <laughs> โอเค จัดมาเลยโอเคเรียบร้อยฮะ100เศษจากนั้นก็มาอีก8เศษนะคนเอามา8เศษก่อนแล้วกันเพื่อความชัวร์นะป้าหนึ่งทีทุกคนโอเค8เศษเรียบร้อยได้เวลาทำขึ้นแล้วสมากิสร้างเอาไปเลยป้าหนึ่งทีโป้งเรียบร้อยทุกคน ป้าปื้บโป้งเอ้านี่ไม่พอ เดี๋ยวดิมันจะไม่พอได้ไงเนี่ยผมว่าขึ้น7ดาวไม่ได้แน่นอนเลยเพราะว่าตาเฉพาะไม่พอนะเพราะว่าตาไม่พอทุกคนให้ตายเถอะจะเกิดทีไรโดนคุมกำเนิดทีเลยสุ่มตามาแป๊บนึงนะผมว่าผมมีกล่องสุ่มตาอยู่นะ จัดมาเลยทุกคนโอเคเรียบร้อยครบละไปคนปลาหนึ่งทีทุกคนปลาขึ้น6ดาวเรียบร้อย นะฮะถ้าเกิดว่าใช้โอ้โห50เศษเลยเหรอต่อหนึ่งช่อง1 2 3 4 5 6 7 7 5 35 310เศษโอ้โห โคตรเยอะ7ดาวเนี่ยไว้เขาเก็บกล่อง SSR สากลเรื่อยๆทุกคนอันนี้ก็อัพปลุกเตือทุกคนอันนี้ไม่พลาดแน่นอนนะผมบอกเลยถ้าพลาดนี่คือแบบไม่ได้ทุกคนจะไม่เก่งเลยนะ แต่ไงตัวละครทัตสึมากิผมปั้นตอนนี้คือคงยังไม่เก่งนะทุกคนเรียบร้อยคน3ดาวม่วง ฮอตตึมมาตอนนี้อัพ4ดาวม่วงต่อแต่ผมปั้นตอนนี้คือคงยังไม่เก่งเท่าตัวละครทัตสึมากิ UR นะคน แต่ส่วนตัวผมเนี่ยชอบทัตสึมากิร่างนี้มากกว่านะ4ดาวม่วงนะคนตอนนี้เราสามารถเอาขึ้น5ดาวม่วงแล้วไง ฮอตตึมมาตอนนี้แต่เฉพาะ2ดาวโอ้โห พลาดยังไงเนี่ยไปเลยทุกคน อัพต่อเนื่องไม่รอนะนี่จะพอไหมเนี่ย ไอ้ตาฮีโร่จะพอไหมเนี่ยไม่พออ่ะเนี่ยนะคนเสียพอเนี่ยกำลังจะเกิดตัวคุมกำเนิดเฉยเลยตอนนี้ค่ามันตัวเดียวเนี่ยคือ3ล้านนะคนโจมตีตอนนี้คือ500,000นะคนไม่ต้องห่วงนะคนที่มันน้อยเนี่ยเพราะว่าผมยังไม่ได้ใส่ของให้ไงทุกคนมา ปเลยแล้วกันเราใช้การนำของทัตสึมากิร่าง UR เนี่ยไปใส่5ร่าง SR นะมาเลยนะคนถอดสีแดงก่อนนะขอยิ้มก่อนนะจ๊ะทัตสึมากิร่าง UR มาเลยฮะสีแดง1ช่อง ปาหนึ่งทีทุกคนเพิ่มมา200,000อีกช่องหนึ่งไปเรียบร้อย300,000อันนี้ก็อีกช่องนึงโอเค201,000นี่ก็ใส่เทมไปเลยฮะทุกคนเสื้อเกราะไซบอร์กรองเท้าบูทจากกลนะเสื้อเกราะทั่วไปจากกลดาบนินจาทุกคนค่ามาตอนนี้คือ6,500,000แล้วทุกคนโอเคโจมตีคือ1,100,000ละโอเคก็ถือว่าอุ่นใจขึ้นมานิดหน่อยส่วนตานี้เนี่ยก็เอาไปก่อนแล้วกันทุกคน ป้าหน่อยทีทุกคนสีม่วงนะไม่เป็นไรทุกคนได้แค่นี้ก็ดีละมาทุกคนเราทำการย่อยดาวม่วงของ ER นะทุกคนที่เราเนี่ยจะได้อันนี้ฮะทุกคนเนี่ย skill ฮีโร่นะตอนนี้เนี่ยผมมีหมด11อันนะคืนค่าแล้วกันทุกคนโอเค มาหน้าการอัพต่อละหวังว่าจะพอละจ๊ะไปเลยนะทุกคน ปาหนึ่งทีเรียบร้อยทุกคนพอจริงด้วยนะไปทุกคนไปขึ้นมาเลย5ดาวม่วง เรียบร้อยทุกคน ฮอตเติมมาตอนนี้โอเคสูงสุดคือ5ดาวม่วงนะโอเคถือว่าสวยงามมากนะคนโอเคนะงั้นก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคนบอกเลยนะว่าลูกกีผมเนี่ยเจอเลื่อนหินทลายฟ้านอนนะว่าเลื่อนหินทลายฟ้าผมเนี่ยคือระดับอาวุธ3ดาวว่าไงทุกคน ที่สภาพนะลูกกีผมเนี่ยโดนทัตสึมากิเนี่ยคือยกขึ้นไปใช่ไหมล่ะแล้วโดนยกหินรอบๆเนี่ยพุ่งใส่ทุกคนปุ๊บโต้มเลยไง จะเป็นไงก็รอดูคลิปหน้ากันทุกคนงั้นวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วคนซีโอเกียวเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะบ๊ายบายทุกคนเจอกันฮะเซ็ตหย่อแน่